สวัสดีครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับ ช่อง 9 นะ วันที่ 4 เดือน 2 64 นะครับ นะ เด่นของพีมเด่นบนของพีมจะได้ 2 3 4 นะครับ เจาะเป็น 2สักครู่นะดูโพยหน่อย เจาะเป็น 20 21 22 นะครับ การ 00 ทำไม 2 กับ 0 มันมาบ่อยจัง สังเกตไหมตั้งแต่เช้าแล้วนะ ที่พิมพ์คิดอะ30 31 32 นะครับ การ 33 นะ แล้วก็ 40 41 42 การ 44 นะครับ เลขวิน อันนี้มา 1 ตัวนะ ไทยบ่ายมา 1 ตัวนะครับ ในนี้นะ มา 1 ตัวนะครับ วินของไทยบ่าย วินบ่ายนะ ช่อง 9 นะครับ มี 9 0 1 2 3 นะครับ ไทยบ่ายนะ ขอให้โชคดีครับ นี่คือตัวเน้นหมดแล้วล่ะ เนาะพิมพ์ว่า อ๋ออย่าลืม การ 11 นะครับ หมดละ โอเค ไทยบ่ายนะครับ ไทยบ่ายช่อง 9 วันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ 64 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันไทยเย็นนะครับ